เปิดภาพต่างหูมุกที่กติกและแซนมอบให้คุณแม่ของแตงโม เผยให้ด้วยใจไม่เกี่ยวคดี หลังจากวันนี้ศาลจังหวัดนนทบุรี นัดคุ้มครองสิทธิและสอบคำให้การจำเลยในคดีการเสียชีวิตของดาราสาว อย่างแตงโมนิดา หรือแตงโมภัทรธิดา โดยจำเลยในคดีทั้ง หก คน ได้มีการพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยร่วมกันกับผู้เสียหายต่อหน้าศาลนานกว่า สี่ ชั่วโมง กระทั่งท้ายที่สุด จำเลยได้ตกลงทำสัญญาประนีประนอมกับนางภนิดาสิริยุทธโยธิน แม่ของดาราสาวแตงโม และชดใช้ค่าเสียหายต่อหน้าศาลแล้วในส่วนของคดีแพ่ง โดยข้อตกลงคือ วางเงินสด สี่แสน บาท แคชเชียร์เช็ค หนึ่งจุดหก ล้านบาท รวมทั้งหมด สอง ล้านบาทต่อหน้าศาล ซึ่งในจำนวนนี้คือยอดรวมทั้งหมด หก คน และได้ทำสัญญาให้เงินรายเดือน เดือนละ สามหมื่น บาท เป็นเวลา ยี่สิบ ปี โดยไม่ตกถึงทายาท ทำให้นางภนิดาพอใจ จึงได้ถอนคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วมในคดีอาญาด้วย ทั้งนี้นางภนิดาได้ยอมรับเงื่อนไข และไม่ร่วมเป็นโจทก์ฟ้องในคดีนี้ จากนั้นได้รับเงินสดจำนวน สี่แสน บาท กับแคชเชียร์เช็คอีก สอง ฉบับ ฉบับละ แปดแสน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สอง ล้านบาท พร้อมกับต่างหูมุก ที่แซนและกติกนั้นมอบให้เป็นกรณีพิเศษ พร้อมกับแอบเดินลงออกจากศาลไปโดยไม่ให้สัมภาษณ์สื่อแต่อย่างใด กระติกอิสรินนั้นเปิดเผยหลังออกมาจากศาลว่า บรรยากาศนั้นเป็นการพูดคุยกับคุณแม่ในวันนี้ เป็นไปด้วยดี ทักทายปกติ และยังชมคุณแม่ว่าดูหน้าตาสดใสขึ้น ดูเด็กลง หลังเสร็จสิ้นกระบวนการวันนี้ ก็รู้สึกสบายใจขึ้น ขณะแซนวิสาพัฒน์กล่าวว่า บรรยากาศการพูดคุยในห้องพิจารณาคดีเป็นไปด้วยดี เมื่อเจอหน้ากันคุณแม่ก็ยิ้มทักทายและรับไหว้ โดยตนและกติกก็ได้ร่วมกันมอบของขวัญให้กับคุณแม่เป็นต่างหูมุกหนึ่งคู่ มูลค่าประมาณ ห้าหมื่น บาท ซึ่งเลือกจากความเหมาะสมที่คิดว่าคุณแม่น่าจะชอบ ตอนที่มอบให้คุณแม่ แม่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส โดยที่ให้เป็นการให้ของขวัญที่อยากมอบให้ผู้ใหญ่เท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดี สำหรับจำเลยอีกสี่คนที่เหลือ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการนั้นก็รีบเดินทางออกจากศาลและขึ้นรถกลับไปทันที